เอ้า ท่านผู้ชมครับ <laughs> กูทำอะไรลงไปเนี่ย เฮ้ยเมื่อตอน 4:18 นาทีนะครับผมเนี่ยมาพิมพ์ในดิสนะครับนี่ตามข้อความนี้เลยผมพิมพ์ไปว่า 10.30 เจอกันครับคือจะมีการ test clan แต่ผมลืมไปเลย 10.30 เนี่ยนะครับก็คือเวลา 4 ทุ่มครึ่งแต่ว่าผมดันไปพิมพ์ 10.30 ไงคนก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพี่พิมพ์คงมา test พรุ่งนี้กูไปนอนดีกว่าเวแล้วครับ <laughs> เนี่ยมีคนพิมพ์พรุ่งนี้ปะครับอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้ตอบคือพอผมพิมพ์เสร็จปุ๊บผมก็ไปเตรียมตัวที่จะถ่ายคลิปวิดีโออะไรแบบนี้นะครับผมโดดเรียนเพื่อพี่เวแล้ว เชี่ยเอ้ยทำไงดีวะโอ้ยเชี่ยผมเครียดจริงนะเนี่ยคือทุกคนเข้าใจหมดครับว่าผมเนี่ยจะ test พรุ่งนี้แต่จริงๆอ่ะผมจะมา test วันนี้ตอน 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยมีคนถาม 10 โมงครึ่งหรือ 4 ทุ่มครึ่งครับคือผมอ่ะไปเซ็ตกล้องนั่นนี่ เวแล้วทำไงดีวะอ่ะสำหรับใครยังไม่นอนแล้วกันนะครับเชิญเข้าห้องฮะเดี๋ยวผมจะสร้างห้องให้ test กันเลยรู้สึกเป็นคนไม่ดียังไงก็ไม่รู้ท่านผู้ชมผมไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยผมบอกก่อนและคือให้ผมไป test ตอน 10 โมงครึ่งทำได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้ 100% เพราะว่าตอนกลางวันบ้านผมตอนนี้นะครับคืออยู่ในช่วงซ่อมแซมแม่งมีเสียงสว่านเสียงค้อนปึ้งปึ้งปึ้งคือมันไม่สามารถถ่ายคลิปวิดีโอตอนเช้าได้เลยตอนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย 4 ทุ่มครึ่งกว่าๆท่านผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครยังเหลือรอดยังไม่ไปนอนว่างั้นเถอะก็จะได้ test นะครับผมมาเดี๋ยวผมสร้างห้องเลยพี่ขอโทษนะถ้าใครที่ไปนอนอยู่ตอนนี้แล้วแบบคือละเมอด่าเลยแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยพิมพ์พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้มีเจตนาจะแกล้งเลยวันนี้เนี่ยเราจะเล่นแบบชิลๆเอาแบบว่าไม่ตึงเครียดมากนะครับเพราะว่ามันเป็นความผิดของผมนะครับก็จะเล่นโหมดทั่วไปนะท่านผู้ชมนะแล้วก็แผนที่เกาะสวรรค์ครับเล่นเป็นเดี่ยวโซโล่เลย48คนตัวเกมเนี่ยนะครับเอาให้มันธรรมดาที่สุดนะครับเหมือนที่ท่านผู้ชมเล่นตามสร้างห้องหรือว่าเล่นเวลาเราไต่แรงเลยทุกอย่างเอาให้เหมือนเป๊ะๆเลยนะครับเราจะไม่ปรับอะไรที่มันเวอร์เลือด200ความเร็วเคลื่อนที่100ตามปกติเลยมีการจำกัดกระสุนนะครับอุปกรณ์เสริมอะไรก็คือตามเดิมๆไม่มีอะไรพิเศษเลยนะฮะรอบนี้เนี่ยขออนุญาตนะครับผมเปิดให้คนที่เล่นในคอมพิวเตอร์เนี่ยได้เข้ามา test ด้วยเพราะรอบที่แล้วเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ test นะฮะเลขห้องนะ 2123598 password นะ 112113 ครับเอาล่ะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วอันนี้คือเข้าง่ายเลยวันนี้ปกติเนี่ยนะครับโอ้โหเหลือล้นนะ โอ้ตอนนี้เข้ามากี่คนเนี่ยตอนนี้เข้ามาแค่9คนหูเหลือเชื่อปกตินี่คือทะลักเนี่ยท่านผู้ชมผมจะบอกให้นะโอ้โหแต่คนน้อยมากฮะนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยคือต้องเชื่อนะโอ้โหรอบนี้เป็นรอบที่คนเข้าห้องช้าที่สุดครับความผิดผมเองอะ <laughs> clan เราเนี่ยนะครับผมได้รับฉายานะ test clan เนี่ยไม่ยากครับแต่ว่าเข้าห้อง test ได้ทันนี่ยากกว่าฮะ ตอนนี้เหลือที่ว่างนะครับประมาณ20ที่ถ้าไม่มีคนมาเพิ่มผมจะกดไปแล้วนะอันนี้ถือว่าเปิดโอกาสแล้วนะเดี๋ยวจะมาอ้างกันนะ ไม่ได้นะตอนนี้30คนแล้วนะครับทับ48ฮะโอ้ย อย่างนี้รู้สึกผิดว่ะ ถ้าเรากดไปเลยอ่ะมันกว่านี้แน่ กดเลยแล้วกัน นี่กูกดไปเลย รอบนี้คือจะแบบว่าอึนๆงงๆรอบนี้กดเลยกดเลยฮะ เอาล่ะมาดูหน้าตาผู้เข้าแข่งขันกันนะครับผมว่ามีใครบ้างนะครับเนี่ยมีลูฟี่ด้วยนะฮะซาโบก็มีฮะมีลูฟี่มีซาโบนะขาดเอสคนหนึ่งฮะ ชื่อใจบุญ ท่านคิวท่านกเทพโอ้โหเหลือเชื่อโอ้โหชื่อแต่ละคนนับถอยหลัง15วิครับผมขึ้นเครื่องฮะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นรอบพิเศษนะครับพิเศษแบบพิเศษมากๆนะฮะนอกจากจะเข้าห้องง่ายแล้วนะครับผมคนในห้องยังน้อยอีกนะครับนี่ถือว่าเป็นรอบประวัติการเลยนะเพราะว่าปกติห้องเรานี่แย่งกันเข้าฮะอันนี้คือเหลือเลยที่ <laughs> รู้สึกผิดแล้วถ้าพรุ่งนี้เด็กตื่นมาตอน 10:30 นทำไงดีวะ รอบนี้เนี่ยนะครับผมกติกาก็คือไม่มีเลยเอาเฉพาะผู้ที่ได้ที่1และคนที่คิวเยอะที่สุดรอบนี้เอา2คนนะเดี๋ยวเปิดไมค์บอกก่อนรอบนี้นะครับเอาที่1 1คนเอาคนที่คิวเยอะที่สุดอีก1คนครับผมเอาละผมบอกไปแล้วนะผมบอกใน Discord ไปแล้วนะครับแหมเสือดำนะครับผมกลางร่มกันแล้วฮะลูฟี่นี่ยังไม่ลงจากเครื่องเลยนะครับหลายๆคนถึงพื้นแล้วนะ ฟาร์มกันไปครับช่วงนี้ฮะ เทปอนอุ้ยเทปอนเจอเปล่าไม่เจอนะฮะเบอร์9ข้างไอออม เบื่อจริงคนติดเมียนี่อยู่ในแคนจะเตะออกแล้วตั้งชื่ออย่างเงี้ย โอ้โหแมวขยะฮะแว้นแล้วฮะคือตอนนี้ไล่หาคิวแล้วนะตอนนี้คือไล่หาคิวนะท่านผู้ชม เนี่ยดิฟโชว์ดิฟโชว์เก็บของกันไปฮะช่วงนี้อยู่ในช่วงฟาร์มต้นเกมนะครับยังไม่มีใครตายฮะโอ้โหตั้งชื่อน่าสงสารจังเลยหนูทอชื่อเข้ากับพี่เลยพี่ชื่อหนูท่อลูก โอ้ เอาสุดฮะข้างบนเนี่ยบรรยากาศมันดีฮะ อุ้ยมีการยิงกันตายแล้วครับผมตายไปกี่คนแล้วตายไป2คนแล้วครับผมไม่ได้จับกล้องฮะขอโทษทีใครเป็นคนคิวเมื่อกี้นะครับอู้2คิวเลยนี่ของจริงฮะชื่อมันอ่านว่าอะไรวะ เอ๊ะเลย จัดไปแล้ว2 kill ว่าตอนนี้น่าจะเป็นคนที่ kill เยอะที่สุดแล้วนะครับยังฟาร์มหลบๆกันอยู่อุ๊ยอะไรอ่ะ แม่คอยอยากว่าไง เอานิ่ง ไม่บวกเหรอไม่ยิงกันเหรอ อะไรวะ <laughs> อะไรวะ ใช่ไหมเมื่อกี้มีอีกคนนึง ยังไงฮะขับอ้อมกันอยู่ ดูเชิง ดูเชิง แล้วหนีฮะโอ้ย ต้องเอาแล้ว แม่เขาอยากบอกกูไปโอ้กูดูมึงไม่ได้โอ้ย เอ้า ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆฮะจากโซโล่กลายเป็นดูโอซะงั้นน่ะอะไรกันครับเนี่ยดูไปเรื่อยฮะคุณ มิกหรือไม้ฮะไม้ level up นะฮะตึงๆกันอยู่นะแหมนอกจากแอบสุดแล้วมึงยังไม่ฟาร์มด้วยนะฮะ มันนั่งกันเป็นผัวเมียเลยเผื่อๆมันมาด้วยกันนะเนี่ย ท่านผู้ชมผมเอาไงกับสองคนนี้ดีวะ ตอนนี้เหลือ26คนนะครับตายไปแล้ว3ฮะโอ้โหนี่หนูท้อคิวไปคิวหนึ่งนะอย่างที่บอกนะเอา2คนนะครับคนที่คิวเยอะที่สุดนะฮะและผู้เล่นที่ได้อันดับ1นะครับคือช่วงต้นๆเนี่ยผมอยากให้ safe เลยนะครับด้วยกฎกติกาแบบนี้ฮะเราไม่ต้องไปยิงแข่งกับใครเลยนะครับหรือถ้าแบบสายบวกจริงก็แล้วแต่นะฮะ ยัง2คิวอยู่นะคนนี้นะครับโอ้โหนี่เขาตั้งระเบิดกันด้วยนะขึ้นมาเนี่ยระเบิดขาขาดนะผมจะบอกให้นะ นี่ยังมาด้วยกันอยู่นะฮะ ผมเลือกโหมดถูกใช่ไหมฮะ นี่เขายังมาด้วยกันนะ ขอให้มึงตายทั้งคู่ ขอให้มึงโดนระเบิดตายทั้งคู่ โอ้ โดดเข้ามาฮะ โอ้เอ้า เกือบตายอะ ตายดิฮะจะบอกให้นะ คุณปามี่ฮะขอเพลงหน่อยฮะ เจ๊ได้แล้ว ก็ละปามี่แล้ว ตอนนี้เหลือ25คนแล้วนะครับตายไป4ฮะ ซาโบว่าไงซาโบทำอะไรมึงไม่ต้องแอคหรอกเอาตัวเองให้รอดเหลือเชื่อ เอาละ หนูท้อว่าไง เอาแล้วเอาหนีเอาหนีเหรอเฮ้ยหันมาสู้ดีกว่า ว่าไงครับว่าไงฮะหนูท้อน่าจะเล่นในมือถือนะเรียบร้อยเลย เรียบร้อยไปเลยครับผมเก็บไปโดยคุณอิงเหรออ่านว่าอิงไหมอิงเยสนี่ชื่อเขาต้องอ่านงี้นะอิงเยสนี่อ่านงี้ ตอนนี้เหลือ21คนนะครับผมยังไม่เห็นมีใครบวกกันนะผมเล่น safe กันมากนะท่านผู้ชมจะหลับเลยเนี่ยเฮ้ย นี่มึงไม่ฟาร์มอะไรแล้วมึงเข้ามาทำไมวะเนี่ย น่าจะนอนไม่หลับฮะเพื่อนเล่นนะ ขออนุญาตดูนิดนึงครับว่าตอนนี้คิวไปถึงไหนแล้วนะครับ AT เสือดำนะครับผมคิวไป2นะตอนนี้นะคุณอิงคิว1ครับข้างไอออมคิวไป1ฮะ2คิวครับผมตั้งแต่ต้นเกมนะคนนี้นะแล้วก็คุณมิกฮะ1คิวคุณไม้1คิวตอนนี้สูงสุดน่าจะอยู่ที่2คิวเราดูต่อไปเรื่อยๆฮะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ถ้าไม่ฟาร์มก็ตายซะ มันเข้ามาทำไมวะ เอาละฮะคนนี้อยู่นอกวงนะแต่ไม่เป็นไรครับอยู่ใกล้วงมากฮะเขาน่าจะเช็คนะครับผมเมืองด้านหลังฮะว่าจะมีคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเห็นแล้วไง safe ครับคุณปามี่บอก safe สุดฮะยังไงในเมืองก็ต้องวิ่งมาหาเขาครับเขาได้ยิงฟรีฮะเพราะว่าเดี๋ยววงบีบนะครับคนที่อยู่ในบ้านต้องออกมาฮะถ้าปามี่เนี่ยเล่นแบบฉลาดฉลาดนะครับผมรอฮะรอให้เขาออกมาที่โล่งๆแล้วยิงนะครับนอกจากในเมืองเนี่ย ice wall เยอะนะฮะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งออกไหมไม่ออกว่ะเหมือนเขารู้ไหมว่ามีคนดักตอนนี้เหลือ18คนแล้วนะครับโอ้โหคนนี้ฮะคิวไป3แล้วฮะพ่อหนุ่มตาลีบันครับผมขอตั้งชื่อให้ฮะ เอาแล้วไงเอาแล้วไงเสือดำครับผมว่าไงฮะอ๋อคนที่อยู่ในเมืองเมื่อกี้เอาแล้วไงเอาแล้วไงคุณระเบิดมาว่าไง ครึ่งหลอดฮะ ครึ่งหลอดครับผมปั๊มไหมต้องปั๊มแล้วลูก โอ้แล้ววงก็มาด้วยฮะกูเห็นใจเลยกดไป2คิวแล้วอ่ะ อุ้ยเรียบร้อยหลังมาเรียบครับหลังแตกครับผมซาโบฮะซาโบมาซุนไปซาโบหน้ามีนะเว้ยอุ้ยโดนนะซาโบว่าไงหอคอยนี่ดักอยู่เลยนะซาโบว่าไงอุ้ย ไม่น่าไหวไหมพันยาก่อนครับผม แต่ซาโบโดนฮะ รอดไหมซาโบโอ้โหยึกยักฮะยึกยักยึกยักกับปักกิ่งฮะแต่ซาโบน่าจะรอดไปได้หูตึงแทนว่ะตอนนี้ซาโบ2 kill แล้วนะครับเมื่อกี้เพิ่งยิงไปฮะ เฮ้ยแล้วคน3 kill อ่ะตายไปแล้วฮะนี่นะ คุณตาลีบันเนี่ยตอนนี้ยังอยู่อันดับ1นะครับผมลองมาเนี่ยเป็นซาโบนะฮะ นี่ฮะเจอแล้วฮะมาแล้วฮะไอตัวนี้นะฮะไอเด็กแว้นมอไซค์ โอ้ยมอไซค์มันแรงมากเลยเนี่ยใครไปตามมันทันปะ เฮ้ยมึงเข้ามายิงหรือมึงเข้ามาขี่รถเนี่ย ต้องหาที่แคมป์นะนั่นนั่นซ้ายมือเจอคนนะ เอาละเว้ย เอาละเว้ย ว่าไงเนียนๆโซโล ว่าไงแบ่ง มีลูฟี่มีซาโบมีโซโลด้วยฮะแล้วเขารู้ฮะ เอาละไอวอลตั้งมาครับผม ระยะประชิดฮะตรงนี้ใครจะเป็นฝ่ายที่ออกมาก่อนครับตึงฮะผมว่ามือไม้สั่นกันหมดตอนนี้ และปาระเบิดไปก่อนครับผมตอนนี้ฮะต้องออกครับต้องออกฮะและ เอาไว้โอ้โหมีโคโน่ฮะ สเลดติดคอเลย คุณโซโลได้ไหมครับผม คิวกันโอ้ยเอาเรียบร้อยเลยซาโบมาซุนครับผม ซาโบตอนนี้3 kill แล้วนะครับเทียบเท่ากับพ่อหนุ่มตาลีบันแล้วนะฮะ เอาไอออมว่าไงข้างไอออมเอาโดนนะต่อเนื่อง โอ้โหโอ้โหแม่งหันซ้ายหันขวา ด้านหน้าก็มี โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่มีโคโน่ฮะว่าไง เอา โอ้ย ไม่ไหวอะมันเยอะเกินไปอะแอนแมนเนี่ยเขารออยู่แล้วไงเขารออยู่แล้วฮะแอนแมนเนี่ยตอนนี้เหลือ6คนนะครับแต่ซาโบนี่3 kill นะถ้าซาโบได้อีก kill หนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะการันตีในการเข้าร่วม clan เลยซาโบเข้าแล้วครับผมต้องเข้าวงแล้วฮะมอไซค์นี่แว้นไปทั่วแล้วนะตอนนี้แล้วไม่มีใครยิงมาเลยนะเหลือเชื่อไหม อุ้ยอุ้ยตีตี เอาละ ว่าไงซาโบไว้โอ้ย ไอ้ซาโบมึงมาตายตรงนี้จบเลยนะ3 kill ว่าไงครับ ว่าไงครับไอ้มอไซค์แว้นเรื่อยๆเลยฮะปวดมาก เอาโห4 kill เข้าไปแล้วครับตอนนี้ซาโบคือคนที่ kill เยอะที่สุดนะครับ เอาไงกับตัวมอไซค์อะเลือกเลยเอาไงกับมัน ไม่มีใครทำอะไรมันได้เลยฮะดูมันล่อนไปทั่วเลยฮะ ดูดิดูดิไม่มีใครทำอะไรมันได้ครับ แม้มันแว้นไปทั่วอู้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 เกือบฮะอุ้ยได้ด้วยนะ ซาโบตอนนี้น่าจะการันตีแล้วครับผมว่าเป็นคนที่คิวเยอะที่สุดฮะ ดูคนอื่นบ้างนะไอ้แมวขยะมันก็ยัง คงแว้นนะไม่มีใครยิงมันเหลือเชื่อ แล้ววงแค่นี้ไม่ จะบอกไปชนเขาตายอ่ะ เอาว่าไง เอาซาโบเอาว่าไง ไอ้แมวขยะเอา อย่าบอกนะ อะไรครับเนี่ย กูปวดหัวว่ะ ที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นไอ้มอไซค์อะ และคนที่คิวเยอะที่สุดนะครับคือคุณซาโบฮะสองท่านนี้นะครับผมจะได้เข้าร่วมแคนโดโมะอะไรครับเนี่ย part หน้านะมอไซค์ไม่ให้ขับรถยนต์ไม่ให้ขับไอชิบหาย โอเคครับผมเดี๋ยวผม add เพื่อนซาโบไปก่อนนะครับเพิ่มเพื่อนซาโบไปนะครับอีกคนหนึ่งคือ เป็นมึงจริงเหรอวะเนี่ย เป็นมึงจริงๆใช่ไหม กูเหลือจะเชื่อโอเคนะครับสองคนนี้นะเป็นสมาชิกนะครับคนล่าสุดนะครับของแคนโดโมฮะยินดีต้อนรับ ซาโบกูดีใจนะแต่แมวขยะ วันนี้ขอบคุณมากครับตอนนั้นชอบ คลิปอะไรกันครับเนี่ย กด subscribe ช่องที่สำคัญและกดกระดิ่งเจอกันมาต่อไปฮะ เหี้ยอะไรครับเนี่ย